สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำน้ำปูนใสเอาไว้ใส่ขนมไทยชนิดต่างๆ หรือเอาไว้แช่ผักผลไม้ที่ต้องการให้ผิวตึงไม่เละนะคะ ก่อนนำไปเชื่อมไปต้มค่ะ อัตราส่วนก็คือน้ำเปล่าสะอาดนะคะ 4 ลิตร ผสมเข้ากับปูนแดง 4 ช้อนโต๊ะค่ะ นี่นะคะ ปูนแดงเป็นแบบนี้ หาซื้อได้ตามตลาดสดร้านขายพริกแกงเครื่องแกงอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ เดี๋ยวเราจะผสมเข้ากับน้ำนะคะ โดยแบ่งน้ำออกมาสัก1ถ้วยตวงค่ะ เอามาผสมแยกอย่างนี้มันจะตีให้ละลายง่ายนะคะ ดีกว่าตักปูนไปใส่ในน้ำ4 ลิตรนั่นเลย มันบี้ยากละลายยากค่ะ ตักลงมา ใช้เป็นช้อนโต๊ะกินข้าวนะคะ โดยประมาณเอาค่ะเนี่ยค่ะ ตักก็ประมาณนี้เลย ตักพูนได้ค่ะ
3นะคะ
ครบละ4ช้อนโต๊ะเราก็ตีเลยค่ะ ตีคนผสมให้ละลายดีเลย พอละลายดีแล้วเทลงไปเลยค่ะ นี่เทผสมลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง
คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง
เข้ากันแล้วนะคะ แค่นี้แหละ เสร็จละปิดฝาเลยค่ะ ปิดฝาให้สนิทแล้วก็ปล่อยไว้แบบนี้นะคะ รอให้ปูนเนี่ยมันตกตะกอนนอนก้นลงไปเป็นเวลา 24 ชั่วโมงค่ะ นี่นะคะ ครบเวลา 24 ชั่วโมงแล้ว ปูนตกตะกอนนอนก้นลงไปแล้วนะ น้ำด้านบนก็จะใส ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ก็อาจจะใสกว่านี้ค่ะ ใสกว่านี้เลยแหละ ไม่อาจหรอกค่ะ ยิ่งนานยิ่งใสนะคะ พอใสเป็นที่พอใจแล้วก็ใช้ได้เลย ด้านบนเนี่ยมันจะมีฝ้าปูนเนี่ยค่ะ มีฝ้าปูนนะคะ ใครอยากจะเอาทัพพีมาช้อนฝ้าทิ้งไปก็ได้ แต่วิไม่ช้อนทิ้งก็ไม่เป็นไรค่ะ เทเลยค่ะ เอาน้ำใสไปใช้ได้เลยเนี่ยนะคะ น้ำใสตรงนี้ตอนนี้ก็สามารถเอาไปทำขนมเอาไปทำอะไรได้เลยค่ะ พอเราเทจนแบบว่าปูนแดงมันจะไหลลงไปแล้วหยุดเลยนะคะ และสำหรับปูนที่เหลือเนี่ย เอาไปทำได้อีกค่ะทำได้แต่ประสิทธิภาพมันจะลดลง ก็ให้เราตักปูนเพิ่มเข้าไปอีกสัก1ช้อนโต๊ะละกันนะคะ ถ้าใครจะทำซ้ำประสิทธิภาพจะหมดก็ต่อเมื่อเวลาเราทำแล้วฝ้าปูนมันไม่ลอยขึ้นมา นั่นคือปูนหมดประสิทธิภาพนะคะ สังเกตได้จากตรงนั้น นี่นะคะ ได้น้ำใสแบบนี้ เดี๋ยวเราไปเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ เก็บรักษาไว้ใช้ได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราสังเกตด้วยนะ เวลาเราแช่ตู้เย็นเนี่ยเขาก็จะค่อยๆตกตะกอนลงมาอีก น้ำจะยิ่งใสกิ๊กเลยล่ะค่ะ ใสขึ้นเรื่อยๆเลย นะคะ สำหรับวันนี้วิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ